จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย
จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ ตราบใดที่แม่น้ำมูลยังหลั่งไหลตราบนั้นหัวใจของลูกอีสานสิอดทน ฝ่าฟันทุกความลำเค็ญ
จะสู้ด้วยความดี
จนกว่าแสงจะส่องประกาย
จะสู้ด้วยหัวใจ
จากมือสิต้องได้ดี
สิต้องได้ดี
เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี
แสงสว่าง
จากเทียนเล่มนี้สิคอยส่องทาง แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้
ความดี สิส่องทาง
สมพอย่าโทรหาอีหลาก็บ่ติด บัดใดแม่นโทรศัพท์หายวะติ
จ้ะ
โทรศัพท์ใครหายอีกอะ
โทรศัพท์เทียนจ้ะแม่ เทียนว่าต้องเป็นไอ้หมอนั่นแน่เลยที่โรงพยาบาลที่มันแกล้งชนเทียนแล้วก็คงล้วงเอาโทรศัพท์เทียนไปจ้ะ
ทำไมไม่รู้จักรักษาของ พ่อมึงรวยนักเหรอฮะ
ไปนอนไปอาบน้ำนอนไป ภาษาโทรศัพท์ซื่อๆมันบ่พอล้านดอก ย่าสิซื้อให้นางเอง ย่าสิกดเงินเดือนผู้เฒ่าย่าซื้อให้นาง
ขอบคุณจ้ะยา เดี๋ยวเงินเดือนเทียนออกเทียนสิคืนให้เด้อจ้ะ
อาบน้ำนอน เฮ้ย
อะไร
มึงสิไปไส มึงอย่าบอกเด้อว่าโทรศัพท์อีเทียนหายน่ะฝีมือมึง
ฝีมือฉัน แล้วฉันก็รู้ด้วยนะว่าอีเทียน มันไปสถาบันนิติเวชทำไม เห็นไหม อีเทียน มันไปเจอกระดูกที่หลังโลงแกะเทียน แล้วมันก็แอบเอาไปตรวจ ผลตรวจออกมาว่าเป็นกระดูกมนุษย์ผู้หญิงอายุหกสิบห้าปี
กระดูกคุณนายแสง
ใช่สิแม่ อีเทียนมันกำลังจะทำให้เราสองคนติดคุกนะ ถ้าความจริงเปิดเผยอ่ะ เขมจุฑาหลานชายของแม่ก็ต้องอับอาย ที่รู้ว่าตัวเองไม่ใช่เป็นลูกชายของคุณลังสิโรจน์กับอีประภาฉาย แม่จะไม่ให้ฉันกำจัดมันอีกเหรอฮะ
ตราบใดที่กูยังบ่ตายกูยังมีลมหายใจอยู่ กูสิบ่ยอมให้ผู้ใดเฮ็ดอีหยังทำลายอีเทียนอย่างเด็ดขาด กูฮักมัน กูฟูมฟักมันมา กูสิปกป้องมัน ด้วยชีวิตของกู สาธุคุณนายแสง วิญญาณเจ้าอยู่ไสเจ้าได้ยินข่อยเว้าบ่ ให้เจ้ามาปกปักรักษาปกป้องหลานสาวเฮาซอยกัน ผู้ใดมันคิดบ่ดีคิดชั่ว สิทำลายอีเทียน ให้เจ้ามาหักคอมันให้มันตายเดี๋ยวนี้มันตายโลด
คันเฮาวาดลวดลาย บนเทียนหลักได้แล้ว เฮาก็สามารถแกะสลักตามแบบได้เลย ส่วนมากแล้วเฮาก็ นิยมใส่ลายไทยเป็นหลัก อย่างเช่นลายกระหนก ลายกระจัง ลายกระจังตาอ้อย ลายประจำยาม ลายผักกูด จังสี่เป็นต้น นอกจากลายไทยแล้ว ก็จะมีภาพคนเทวดานางฟ้า พวกนี้เฮาก็จะใส่ลายนาลีส่วนภาพอมนุษย์ เฮาก็จะใส่ลายกระบี่ แต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นลายคัชชะ ที่เป็นพวกสัตว์ ต่างๆที่เป็นสัตว์ในโลกของชีวิตจริง หรือว่าสัตว์ในหิมพานต์ การวาดลวดลายของต้นเทียนลักเนี่ยมันก็จะต้องสอดคล้องกันละเมียดละไมแฝงไว้ด้วยแง่คิดปริศนาธรรม คือจังเช่นลายพระพุทธเจ้าปาง ตรัสรู้หรือว่าปางออกบวช หรือว่าอาจจะเป็นลายปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่กำลังฟังธรรมอยู่จังสี่เป็นต้น
อีเทียนนี่มัน ตอแหลเก่งจริงเลยนะ เหมือนโคตรเง่ามันไม่มีผิดเลย ทั้งที่มันก็รู้อยู่แล้วว่ามีกระดูกคนฝังอยู่หลังบ้านเรา แต่มันก็แกล้งทำเป็นนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันก็ว่ามึงเป็นแม่มันกูเป็นยามัน มันบ่เว้าอีหยังน่ะมันปกป้องเฮามึงเข้าใจบ่
หืม แต่ฉันไม่คิดเหมือนแม่หรอกนะ ฉันว่าอีเทียนน่ะมันแกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่ตอนนี้มันกำลังรวบรวมหลักฐาน เอาผิดพวกเราอยู่ ยังไงฉันก็ต้องจัดการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
คุณนายแสงเอ้ย เจ้ามาซอยปกปักรักษาหลานเจ้าเด้อ
จ้า ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าผีอีแสงกับ คนแก่อย่างแม่ มันจะเอาชนะอีจงรักคนนี้ได้หรือเปล่า
ยิ้มอะไรครับ
ก็ การแกะสลักเทียนพรรษาเป็นศิลปะพื้นบ้านของชาวจังหวัดอุบลที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่ร่วมกันสร้างสรรค์ต้นเทียน เทียนดีใจค่ะที่มีคนสืบทอดการแกะสลักต้นเทียนพรรษาต่อจากพ่อบุญกอบ
ปาด ปาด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  อย่าบอกนะว่านี่เป็นฝีมือคุณเข็มแกะเทียนเนี่ย
บ่แมนเด้อบัดน้ำพูนเทียนเป็นคนแกะต่างหาก
กูบ่เสียงเลยเทียน
ปาด งามคักงามอีหลีเด้นี่ ว่าน่าเชื่อว่า เป็นฝีมือของคุณเขมเด้นี่ ท่านบ่เห็นกับตาเนี่ย คิดว่าสร้างบุญกอบมันมาแกะให้เด้นี่
ไอ้กำนัน บ่แม่นแต่ฝีมือแกะเทียนเด้อคือกันนั่นน่ะ ฟัง
เนี่ย
คอยสังเกตมาโดนแล้ว
เมียข่อย
แม้แต่รูปร่างส่วนสูง แม้แต่นิ้วมือนี่ก็ยังคือกันกับสร้างบุญกอบเลยเนี่ย ยาสีนวล ตอนเจ้าเห็ดขอดคุณเข็มน่ะ เจ้าคิดเห็นหน้าสร้างบุญกอบติสมาออกมาคือกันปันวาซีนตอนเดียวกันกับทยา
โอ้ยเนี่ย วันนี้จะแกะเทียนเสร็จหรือเปล่าฮะเมียกำนันเนี่ยชอบมาทำลายสมาธิคุณเขมอะจนคุณเขมไม่มีสมาธิแล้วเนี่ย
เอาเอ้ยจงรักก็บอกแบบนี้บอกก็หาเรื่องนี่ล่ะ เจ๊อย่าไปยอมเด้อแล้วบอกพื้นเจ้าน่ะเห็นป่ะนั่นน่ะ
เออเศร้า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  มันซุ่มกล่องแตกนี่จะมาเชียร์หยัง มุ้ยไผสิตีมวยนั่นเนี่ย
ดีงามลูก
ไปแม่ มาซอยเขาต่อ
มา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  มาพี่
มาหนีมาหนีมาหนี นี่
เออ ผมไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
สงสัยสิโทรศัพท์ รับมือบ่ได้เด้อ
เทียนแกะ
ฮัลโหลทาวิน ผลตรวจกระดูกออกแล้วเหรอ
ใช่ เพิ่งออกวันนี้เลยว่ะ
ขอบใจมากนะที่ช่วยเร่งให้ ถ้ายังไงเดี๋ยวกูให้พ่อกับแม่กูไปรับกับมึงนะ
เออ กูว่า กูอยากให้มึงมารับเองดีกว่าวะ กูมีเรื่องสำคัญจะคุยกับมึงด้วย
ซีเรียสเหรอวะ ทำไมน้ำเสียงมันดูจริงจังอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ซีเรียสมาก เอาเป็นว่า มึงรีบมาหากูให้ด่วนที่สุดเลยละกัน
ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจองตั๋วบินไปกรุงเทพเลย พรุ่งนี้ เราก็จะได้รู้แล้ว ว่ากระดูกที่เทียนเจอหลังบ้านลุงบุญกอบเนี่ย มันคือกระดูกของย่าแสงอย่างที่พ่อสงสัยหรือเปล่า ถ้าใช่ แสดงว่าครอบครัวของเทียน มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของย่าแสง